กันแต่ กันแต่กันอันจะว่าอย่างครัน ปากช่อยก็ยังแดงเอ่ย เจ้าที่โยพังพาง จะวางออกตึบ กลับจะต้องหอบปลองชิวกรึบเอ่ย
คนชองมีพิธีการเลี้ยงผีหิ้งและผีโรง เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นในวาระพิเศษ เพื่อสื่อสารกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วผ่านทางคนทรง ชาวชองยังมีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอื่นๆ ที่น่าศึกษาเรียนรู้ และควรค่าแก่การอนุรักษ์ เช่น ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ชอง วิถีชีวิตดั้งเดิม การรักษาโรคภัยไข้เจ็บ วิถีเกษตรกรรม ประเพณี และความเชื่อต่างๆ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ หมู่เตนอยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีโชค อยู่ดีมีทรัพย์ อยู่ดีมีชัย แล้วก็มาลาโต ทำบุญสอง คนอันแล้วก็พอดี
โจชาโจไฮโจโค ลูกมดมาอดลมแรงเตือไทยคอ
รักษาจบซาเถอะ จะตารอบจุยตาแวนตอก
ภาษาชองเป็นภาษาอยู่ในตระกูลออสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร กลุ่มย่อยเปียริก มีภาษาใกล้เคียงกัน ได้แก่ ภาษากะซอง และภาษาซัมเร ที่พบในจังหวัดตราด และภาษาชะอุ้ง ที่พบในจังหวัดกาญจนบุรี
สนุก จบ โอจแรงก็ต่อการ ให้จบเป็นกูละอิงละจบ
นี่คือภาษาชอง ภาษาชองมีระบบเสียงที่แสดงลักษณะของภาษากลุ่มมอญเขมรที่ชัดเจน โดยมีพยัญชนะต้น 22 ตัว พยัญชนะสะกด 11 ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ตัวสะกด จ ย และ ห เป็นต้น และมีลักษณะน้ำเสียงโดดเด่น แทนการมีเสียงวรรณยุกต์ดังในภาษาไทย ภาษาชองไม่มีวรรณยุกต์ แต่มีลักษณะน้ำเสียงสี่ลักษณะ ได้แก่ 1. ลักษณะน้ำเสียงกลางปกติ
กวาย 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 กปาว กปาว กปาว
2. ลักษณะน้ำเสียงต่ำใหญ่ หรือเสียงก้องมีลม
กวาย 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 มะงาม มะงาม มะงาม
3. ลักษณะน้ำเสียงสูงบีบ หรือเสียงปกติตามด้วยการกักของเส้นเสียง
คอน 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 ซุย ซุย ซุย
4. ลักษณะน้ำเสียงต่ำกระตุก หรือเสียงก้องมีลม ตามด้วยการกักของเส้นเสียง
ชอง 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 เมว เมว เมว
รูปประโยคของภาษาชองมีลักษณะการเรียงคำเช่นเดียวกับภาษากลุ่มมอญเขมรอื่นๆ คือมีประธาน ตามด้วยกริยา และกรรม
Uñ hŏp plăng mông miu. Uñ hŏp plăng mông miu. Uñ hŏp plăng mông miu.
แต่ก็มีรูปประโยคที่เป็นเอกลักษณ์ คือการใช้คำปฏิเสธสองคำ ประกอบหน้าและหลังคำกริยา หรือกริยาวลี
Yai mông ta pă năk, in pĭ hŏp plăng i. Yai mông ta pă năk, in pĭ hŏp plăng i. Yai mông ta pă năk, in pĭ hŏp plăng i.
Pich cha thơt khe nơi na mê cha klom pich ưt la mom mê cha ka wek.
ทุกวันนี้การใช้ภาษาชอง ตลอดจนวัฒนธรรมของชาวชอง อยู่ในภาวะถดถอยอย่างรุนแรง คนชองพูดภาษาไทยเป็นหลักในชีวิตประจำวัน แม้แต่ผู้สูงอายุ เยาวชนชาวชองรุ่นอายุต่ำกว่า 30 ปี ไม่สามารถพูดภาษาชองได้ ภาษาชองอยู่ในภาวะวิกฤตขั้นรุนแรง ใกล้สูญสลาย เสี่ยงต่อการสูญเสียภูมิปัญญาท้องถิ่น และองค์ความรู้ที่อยู่ในภาษาชอง เช่น ความรู้เกี่ยวกับป่า พันธุ์พืช อาหารพื้นบ้าน สมุนไพร พิธีกรรม ความเชื่อ และประเพณี เช่น พิธีแต่งงาน กาตักของชาวชอง แม้สถานการณ์ภาษาชองอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วง แต่คนชองยังไม่สิ้นหวัง ชาวชองในตำบลคลองพลูและตำบลตะเคียนทอง อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ต่างช่วยกันฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมของตนเอง โดยผ่านการดำเนินโครงการวิจัยเพื่อท้องถิ่น เพื่อการฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 โดยได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เน้นกระบวนการเรียนรู้และมีส่วนร่วมของชุมชน ปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนลุกขึ้นมาจัดการด้วยตนเอง โดยมีนักภาษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้สนับสนุนงานทางวิชาการ